แม้แต่อยากทานอาหารแบบนี้ก็ต้องคัดเลือกร้านกันหน่อยนะ
นะ อืม
อย่างที่เนี่ยภัตตาคารที่เนี่ยนะคะเชียงการีลาเนี่ย
อืมอืมอืม
เหมาะอ่ะ
นี่คือ
อันนี้เป็นปูเนื้อคั่วไข่เค็มตัวนี้
ปูเนื้อเอาไปคั่วไข่เค็ม
กับไข่เค็ม
อืม
อ๋อ
คุณก็เชิญ
ยังไม่กล้าแบบกระจุยกระจายเลยค่ะ
สวยเชียว
นี่ตรงนี้ผมเป็นกล้ามเลยตัวนี้
เอาก้ามเอาก้ามไปเอาก้ามไป
อ่าอ่าอ่าเนี่ยนะ
เอาง่ายดี
นี่ค่ะ
อืม
นี่จะทุบให้เสร็จเลยว่าจะเป็นจะมีความหอมของเนื้อปูอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วไปคั่วกับไข่เค็มเนี่ยมันจะหอมไข่แล้วเค็มนิดๆ
อืม อืม
อันนี้เป็นสูตรที่นี่ใช่ไหมครับ
จะไม่เค็มมาก
อืม
ใช่ครับ
คือมีความหวานข้างใน แล้วกัดลงไปเนี่ย แต่มันได้ความมัน ไม่เค็มนะ
ไม่เค็มครับ
ไม่เค็มแต่ความมัน
ใช่
ของไข่เค็ม อร่อยคุณก๊อตคุณบัญชานี่คือ
กุ้งผัดซอสพริกครับตัวนี้
กุ้งผัดซอส
พริก
พริกอ่าอันนี้ก็ต้องเผ็ดหน่อยไหมหรือว่า
เผ็ดนิดนึงแต่ไม่เผ็ดไม่จัดไม่จัดจ้านมาก
นี่อ่ะอุ้ย
ได้รสชาติทั้งในเนื้อกุ้งแล้วก็ตัวพริกแต่มาพริกมันซอสมันเป็นซอสเหมือนน้ำมัน
น้ำ ใช่ จะเป็นน้ำมันพริกเผาไปผัดนิดหนึ่ง
น้ำมันพริกเผาอ่าแต่ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดครับจะหอมมากกว่า
ไม่เผ็ดนะฮะจะหอมมันทำให้เกิดความหอมแล้วทำให้เนื้อกุ้งเนี่ยไม่ไม่เลี่ยน
ใช่ครับ
ฮะอร่อยมากเลยครับ
I, I know I shouldn't be doing this. Why can't I stop? Butterfly, blood rush, everything's
เรียบร้อยกับของคาวไปเรียบร้อยอร่อยมากค่ะ
อื ม นี่
อ่ะพระเอกของเราวันนี้อืม
นี่คือพระเอกที่เรามาวันนี้เนี่ยพระเอก
ค่ะนี่พระเอกเราหลายคนมากเลยนะ
แต่ก็ แต่เมื่อกี้ก็พระเอกนะอาหารเนี่ย
เออเนาะ เดี๋ยวเราต่อได้ไหม
อืมผมว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าถ้ามาต้องจองเพราะว่าต้องจองทั้งโต๊ะทานอาหารแล้วก็มาจอง
ค่ะ จองนี่ด้วย
ขนมไหว้พระจันทร์ด้วยเอาล่ะตรงคุณก๊อตคือตรงนั้นคืออะไรครับคุณบัญชา
อ่า
เป็นหมอนทองไข่หนึ่งครับผม
เอากลับมาอีกทีหนึ่ง
ทุเรียนหมอนทองไข่หนึ่ง
อ่าอันนี้คือพระเอกอ่ะลองซิ
ทุเรียนหมอนทองคุณปุ้มก็ชอบนี่คะทุเรียนอืม
มีวิธีกินพิเศษไหมเขาต้องกินกับอะไร
อืมน้ำชา
กินกับน้ำช
อ่า
ร้อนๆ
า
นะคะค่ะ
อ่ากินกับน้ำชานะครับ
อืม
อืม
เพราะคนจีนอาจจะกินพวกของหวานกับน้ำชาอยู่แล้วมันจะตัดเลี่ยน
สัง
เรียกว่า
ได้
ค่ะ
ตัดเลี่ยนไป
อ่าแต่เท่าที่สังเกตขนมไหว้พระจันทร์ที่เนี่ยค่ะ
ผมขออนุญาต
เอ่อเปลือกมันนะคะจะจะบาง
มันจะบาง แล้วก็เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่ม
ก็ไส้เยอะ
ไส้เยอะ
เป็นคำขวัญ
หลอกดูนะสามข้อนะเปลือกบางเนื้อนุ่ม
เปลือกบาน เนื้อนุ่มไส้เยอะ
ไส้เยอะอ่ะแล้วมันไม่หวานมากอ่ะแบบไม่หวานแหลมอ่ะ
นี่เราต้องกินทุกอย่างเลยเหรอคุณกินก่อนดีกว่าอันนี้ผมอันนี้คือโง่
นี่เป็นไส้โงอิงครับผม
อืม
อืมของยิ่งไข่เค็มด้วยใช่ไหมเนี่ยอืม
ผมขออนุญาตชิมอันที่เหมือนฟรุตเค้กนี่คือฟรุตเค้กจีน
อืม
ใช่ครับผม
ครับสมมุติบางคนไม่กินทุเรียนเนี่ย
ค่ะ
มากินอย่างนี้ก็อร่อยนะ
อืม
อันนี้รู้สึกสุขภาพดีด้วยผมคือผมเป็นทานคนทานทุเรียนผมก็ชอบ
อืม
พอทานนี้ก็อร่อย
ค่ะอร่อยอร่อย
แล้วได้กรุบกรุบของพวกเมล็ดต่างๆแต่ไม่หวานเหมือนฟรุตเค้ก
ค่ะ
ไม่หวานมากผม
ครับนั่นก็คือสไตล์จีนอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
อืมนะคะที่นี่ทำเป็นตามออเดอร์ใช่ไหมคะอ๋อแสดงว่าสดใหม่อยู่ตลอด
เป็นลง ตามออเดอร์ครับผม ใช่ครับ
อืม
อ๋อคุณ
ขอคารวะคุณผู้ชมเบรกแป๊บหนึ่ง อ่ะต่อ
คุณบัญชาบอกสองคนมันกินอย่างเดียวเลย <laughs> นี่อ่า
<laughs> วันนี้
นี่จะเป็นเม็ดบัวตัวนี้ครับ
เม็ดบัวอ่า
ครับนะฮะ และนี่คือ
นี่ครับสุขภาพผม
เดี๋ยวผมก็ลองให้ นี่ก็สุขภาพเหมือนกัน
นี่เป็นแปดเซียนครับผม
แปดเสี่ยน นับนับเกินแปดนะเนี่ย
จะมีงาดำงาขาวพวกนี้รวมๆกันแปดอย่างครับ
ฮะ อืมสองอันสุดท้ายที่ผมกินกินแล้วรู้สึกได้สุขภาพ ไม่ใช่ว่าอื่นไม่ดีนะ อันอื่นก็อร่อย
อืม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 
มันได้สุขภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เลือกได้ใช่ไหมคุณบัญชาสมมติ
เลือกได้ครับผม
เราไปรู้ว่าเรารู้ว่าผู้ใหญ่ท่านนี้ห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็ซื้อของที่มันเป็นไส้ที่ดูสุขภาพ
ครับ ใช่
ค่ะ
ให้ดูแลสุขภาพ
เหมือนว่าวัยรุ่นหน่อยก็จะเป็นพวกแคลิฟอร์เนียหรือไม่ก็เป็นพวกเรียน
อืม
อืม
ได้นะท่าน
อืม
คนจะเลือกว่าชอบแบบไหน
แล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถสั่งก่อนได้ไม่อยากเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม วันไหว้คือวันที่สิบ
เออสิบสอง
สิบสองกันยา
สองกันยานะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยขายมาสักพักหนึ่งแล้ว
สักพักแล้วครับ
นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสัปดาห์คุณก๊อตเมื่อกี้ผมแอบถามคุณบัญชาบอกว่าช่วงสองสามวันสุดท้ายเนี่ยถ้าสั่งจะไม่ได้ของ
ค่ะ อ๋อ
คือเขาเขาไม่อยากคือไม่ใช่ไม่อยากทำนะออเดอร์ล้นจริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสั่งไว้ก่อนมาภายในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะดี
ก็รีบมาหน่อย
ก็จะดีนะครับนะครับ
ค่ะอืมนะคะอ่าแต่
เอาอีกทีเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึ่ง
ศูนย์สองสองสามสี่เก้าหนึ่งสี่เจ็ดถึงเก้าครับ
อืม
น่านะคะโทรมาจองกันเลย
นะครับโทรมาโทรมาจองกันเลย
อร่อยแน่นอน
ไส้ไหนไส้ไหนทางนี้เขาอธิบายได้
ค่ะ
ถ้าเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
อืม ค่ะ
นะครับ
แต่คุณบัญชาฝากความอร่อยถึงคุณผู้ชมรายการเรา
อืม อ่าก็ถือว่าเป็นผู้มีผู้คุณ
กิฟต์ อ่าถูกต้องเราก็มอบเลยอวยพรนะคะ gift set
นะกับทางรายการด้วยเออมอบเลย ครับ
ขนมไหว้พระจันทร์หกชุดด้วยกัน
ฮะ
นะคะร่วมสนุกกับเราหน่อยนะคะถามว่าอะไรดีคะ
อืม อืม ก็ไหนๆจะไหว้พระจันทร์แล้วเนี่ยไหว้พระจันทร์
ค่ะ ปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่
วันไหนดีไหมครับปีนี้ เพราะแต่ละปีไม่ตรงกันนะ
ไม่ตรงกันครับ
คุณผู้ชมคะนะคะร่วมสนุกกับเราค่ะส่งเข้ามาที่ saturdaytalk at hotmail dot com นะคะหรือว่า เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่สองสองหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะคะจะได้ขนมไหว้พระจันทร์ไปทานอร่อยๆเนาะ
ครับ ครับ แล้วก็ต้องวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณบัญชามากกับกับภัตตาคารเชียงกรีล่า
อืม อ่า
อาหารก็อร่อย ขนมไหว้พระจันทร์สุดยอดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ มากันทุกปี
เออนะคะ
แล้วปีนี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ขอบคุณมากครับ
ค่
ขอบคุณมากครับ
ผมขอบคุณมากครับ
ะค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะอิ่มหนำสำราญวันนี้นะคะลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านะครับ สวัสดีครับ
พิเศษสำหรับท่านผู้ชม